คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดch แนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด 1 มีนาคม 2564 มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับก็มาจาก 5 สำนักดังครับมาจากสำนักเซียนมาตามนัดสำนัก @ เมษาสำนักนางพญาคนป่าสำนักโฉมงามตาและสำนักคำชะโนดครับไม่ให้เสียเวลาครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับมากันแล้วครับสำนักเซียนมาตามนัดครับผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 ที่ผ่านมาก็ให้เลขวิ่งมาโดดเด่นเลข 3 นะครับก็เข้าไปทั้งบนทั้งล่างครับขวามือของท่านผู้ชมนะครับ 1 มีนาคม 2564 ก็ให้เลขเด่น 6 มาครับท่านผู้ชมครับโดดเด่นตัวเดียว 6 นะครับบนล่างกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับสำนักต่อมาครับมากันแล้วครับนางพญาคนป่าผลงานงวดที่ผ่านมาครับผลงานงวดที่ผ่านมาครับเลขวิ่งเลข 3 กับเลข 9 ก็เข้าไปนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับและชุด 3 ตัวครับชุด 30 เข้าไปแบบโต๊ะที่ท้ายรางวัลที่ 1 และชุด 39 เข้าแบบตรงๆที่เลขท้าย 2 ตัวครับขวามือท่านผู้ชมครับงวดวันที่ 1 มีนาคม 2563 ให้เลขเด่น 1 เด่น 3 มาครับ 2 ตัวเน้นๆครับและชุด 2 ตัวได้แก่ 12 15 17 10 32 35 37 30 ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับเราไปดูสำนักต่อมาครับมากันแล้วครับโฉมงามตาขวามือของท่านผู้ชมครับก็เป็นผลงานงวดที่ผ่านมาครับชุด 2 ตัว 39 เข้าแบบตรงๆที่ท้าย 2 ตัวครับเราไปดูงวดวันที่ 1 มีนาคม 64 ครับซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับให้ชุด 2 ตัวมา 8 ชุดเช่นกันนะครับ 17 18 47 48 67 68 77 78 ครับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับโฉมงามตาครับสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับเป็นสำนักคำชะโนดมากันแล้วครับประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ให้เลขบนล่างมานะครับข้างบนให้เด่น 2 เด่น 9 และชุด 2 ตัวเด่นที่ 29 นะครับและชุด 2 ตัวรอง 21 23 24 28 19 39 49 89 และชุด 3 ตัวได้แก่ 8 2 3 8 2 4 6 3 9 6 4 9 ครับและล่างให้เด่น 6 และ 1 มาครับ คู่เด่นได้แก่ 61 และชุด 2 ตัว 62 63 68 60 14 16 18 10 ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับคำชะโนดครับ และสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสำนักแอดเมษาครับ 1/3/64 ให้เลขวิ่ง 8 และ 1 มาครับชุด 2 ตัว 81 84 85 86 11 14 15 16 ครับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดเมษาครับท่านผู้ชมก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนเลยนะครับไว้ชนกันดูนะครับชุดไหนชนกันตัวไหนชนกันก็เป็นชุดเด่นตัวเด่นได้นะครับท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ 1 มีนาคม 64 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ